สี่นะครับ นี่เขาจะคั่วแบบ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู การตรวจความหนาแน่นของชั้นดินนะครับ งานถมดินเมื่อเราถมดินเสร็จแล้วบดอัดเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีการขุดเป็นหลุมแบบเนี้ย แล้วก็ เอาดินที่ขุดขึ้นมาจากหลุมนะครับ แยกใส่ถุงไว้ แล้วก็ไปชั่งดูน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่ และหลังจากนั้นก็จะเอาทรายนะครับ เติมลงไปในหลุมเนี่ย แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำหนักมาดูเหมือนกันว่าทรายที่เติมไปน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้การคำนวณนะครับ เพื่อดูความหนาแน่นของชั้นดินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ
นี่นะครับ น่าจะได้แล้วสิบ
ก่อนย้ายไป
สิบสี่สิบห้าเซน
ไปฝั่งบางกะปิแล้ว พอเมฆพอ ทำให้เสร็จเร่งหมดแล้วย้ายมาฝั่งนี้ต่อ เร่งอีก
พอถมเสร็จบดอัดเสร็จนะครับ ต้องเจาะสำรวจเจาะเทสอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
แม่สอนเพื่อน
นี่นะครับ ใส่ทรายเต็มกระบอก ใส่ทรายเต็มกระบอกแล้วก็เขาพี่ก็มาชั่งนะครับ ได้ เก้าจุดแปด นี่แล้วก็ แล้วก็เปิดเติมลงไปนะครับ เติมไปอันนี้ก็ยุบ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังยังไหลอยู่ นี่ตอนนี้มันหยุดแล้วนะครับ พอหยุดเราก็ปิดนะครับ แล้วก็ยกมา แล้วก็เอามาชั่ง ห้าจุดสองแปด นี่นะครับ เมื่อกี้มัน เก้าจุดแปด ตอนนี้พอเราปล่อยเสร็จนะครับ เราก็มาชั่งเหลือ ห้าจุดสองแปด หลุมที่สี่นะครับ
สามสี่ห้าเนี่ยเริ่มแล้ว
อันนี้
เริ่มหมดแล้ว
อันนี้หลุมที่ห้าแล้วนะครับ เราจะเจาะทั้งหมดหกหลุมนะครับ สิบห้าเซนนะครับ หลุมที่ห้า อันนี้ อันนี้หลุมที่หกแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จจากการที่เราเจาะเจาะดินขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเราจะคั่วเราจะคั่วดินโดยใช้หม้อตัวนี้นะครับ
ช่างภาชนะ
แล้วก็ชั่งน้ำหนักหม้อนี้ด้วย นี่ ศูนย์จุดสาม เดี๋ยวไปดูวิธีการคั่วกันเลยครับ
ทำการคั่วคั่วให้มันแห้งครับ
อ๋อ นี่นะครับดินที่เราจะคั่วให้มันเพื่อดูความชื้นมันนะครับ
ดูแบบ พยายามพยายามความชื้นมันใช่ ละเอียดมัน
นี่นะครับตำๆแบบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้มันละเอียดมากที่สุดนะครับ นี่นะครับ ตั้งไฟแล้ว นี่เปิดแก๊สแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคั่วจนมันแห้งนะครับ นี่เขาจะคั่วแบบนี้นะครับ คั่วจนแบบไล่ความชื้นออกให้หมดนะครับ นี่เริ่มแห้งนิดๆแล้วนะครับ เมื่อ เมื่อกี้ก่อนเราจะคั่วนะครับ เราก็ชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักไอตัวหม้อตัวดินตัวนี้นะครับ
ยังมีอายอยู่
ชั่งเรียบร้อยแล้ว
แสดงว่ามันยังไม่แห้งนะครับ
อืมยังเป็นไออยู่ใช่ไหม
เป็นไฟอยู่ยังไม่แห้งต้องรอมันแห้ง
อืม แล้วพอเราคั่วเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปชั่งอีกทีหนึ่งนะครับ ดูความต่างของน้ำหนัก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไปคำนวณ ดูความชื้นของดิน ที่เราถมนะครับ นี่นะครับ ดินเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว นี่ นี่พอคั่วเสร็จนะครับ เราก็มาชั่ง อยู่ที่ น้ำหนักอยู่ที่ศูนย์จุดสี่สี่สองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นค่าน้ำหนักดินก่อนเราจะคั่วพอเราคั่วเสร็จเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็ลบกันมาได้สิบสี่ ตัวนี้เป็นน้ำหนักของของของหม้อที่เราใช้คั่วนะครับ แล้วก็เอาน้ำหนักที่เราคั่วเสร็จแล้วเนี่ยตั้งลบด้วยไอ้สามร้อยเนี่ยมันก็จะเหลือเก้าสิบสองพอหลังจากนั้นก็เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาสิบสี่ตั้งแล้วก็หารด้วยเก้าสิบสองก็จะเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสามตัวเนี้ยมันจะเป็นค่ามาตรฐาน
ค่าแม็กแลบครับที่ทำ
แล้วค่า มันจะต่างกับสิบห้านี่ตัวนี้มันเราของเราหน้างานได้สิบห้าใช่ไหมครับ ค่ามาตรฐานได้สิบได้สิบสามไอ้ตัวนี้บวกลบสามเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับ โอเค
ครับนี่ ครับนี่คือค่าที่ เราขุดสำรวจนะครับ ไอ้ช่องบนตัวเนี้ยไอ้ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ตัวเนี้ย เป็นค่าน้ำหนักดินนะครับ ที่เราขุดออกมาจากหลุมเมื่อเมื่อกี้ ก็จะได้ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก กรัมนะครับ แล้วก็ช่องถัดมาตัวนี้ก็ เป็นน้ำหนักของทรายนะครับ ที่อยู่ในกรวย ก่อนเราจะปล่อยลงหลุมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ พอเราปล่อยลงหลุมเสร็จแล้ว มันก็จะเหลือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กรัม แล้วเราก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ ก็จะเหลือ สี่พันหนึ่งร้อย สาม กรัมนะครับ ก็คือน้ำหนักทรายที่เราปล่อยลงไปนะครับ ส่วนตัวถัดมาตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย ตัวเนี้ย ก็จะเป็นน้ำหนักของกรวยนะครับ น้ำหนักของกรวยก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม กรัม พอได้น้ำหนักของกรวยเสร็จแล้วเราก็ หักน้ำหนักของกรวยออกนะครับ ก็จะเหลือน้ำหนักของทรายจริงๆที่อยู่ในหลุมอ่ะ ก็ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กรัม แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วยน้ำหนักของ น้ำหนักของทรายนะครับ ก็จะ เท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า กรัมต่อซีซีนะครับ ทีนี้เราจะมาหา วอลลุ่มของทรายที่อยู่ในหลุมในในหลุมนะครับ ว่ากี่ซีซี เราก็เอา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นี้ตั้ง แล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดสาม เจ็ดห้า นี้นะครับ ก็จะออกมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ซีซี นะครับ คือวอลลุ่มของทรายที่อยู่ในหลุม ที่เราเจาะเมื่อกี้นะครับ แล้วพอเราได้ค่าพวกนี้แล้วอ่ะ เราก็จะนำมาคำนวณอีก ตัวนี้ก็เป็น ความหนาแน่นของดินเปียก ความหนาแน่นของดินแห้ง แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยค่า แม็กซิมัม ของดินแห้งนะครับ คือตัวนี้เป็นค่ามาตรฐานไอ้ หนึ่งจุดแปดห้าเจ็ด เนี่ย หนึ่งจุดแปดห้าเจ็ด เนี่ย ค่ามาตรฐานส่วนค่าของเราที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดแปดสามหนึ่ง ทีเนี้ยเราจะหา เปอร์เซ็นต์ การบดอัดของเรานะครับ ว่าบดอัดเราดีไหมอะไรเงี้ย เราก็เอาค่าเนี่ยตั้ง เอา หนึ่งจุดแปดหนึ่งสาม เนี่ยตั้งหารด้วย หนึ่งจุดแปดห้าเจ็ด เนี่ย ก็จะออกมาเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ควรจะเป็นน่ะ ต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราได้ เก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ